สวัสดีค่ะ พบกันคลิปนี้ KT จะพาเพื่อนๆมาสัมผัสกับความรู้สึกที่เคลื่อนไหวได้ ผ่อนคลายกับธรรมชาติที่สวยงามที่ James River หรือแม่น้ำเจมส์ที่ไหลผ่านเมืองริชมอนด์ว่าสวยงามขนาดไหน มีประวัติความเป็นมาอย่างไร มาติดตามชมกับ KT นะคะ มาดูสะพานนะคะ สะพานข้ามแม่น้ำค่ะ บรรยากาศตอนใกล้เที่ยงนะคะ มีเมฆนิดหน่อย อากาศก็เลยไม่ร้อน บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ เพื่อนๆได้ยินเสียงน้ำไหลไหมคะ ที่ตรงนี้เป็นข้างบนจะเป็นทางรถไฟนะคะ ทางรถไฟขนส่งสินค้า ขนส่งสินค้าจากพอร์ตริชมอนด์นะคะ ไปยังนอร์ฟอล์กไปที่เชสปีกเบย์นะคะ สถานที่แห่งนี้มีประวัติความเป็นมาน่าสนใจมากค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาล Cherry Blossom Blooming ที่วอชิงตันดีซีนะคะ ห่างจากที่นี่ไปประมาณ 3 ชั่วโมงในการนั่งรถนะคะ มาดูประวัติความเป็นมาของที่แห่งนี้ ในปีคศ 1865 หรือพศ 2408 เกือบ 150 ปีมาแล้ว เกิดสงครามกลางเมืองที่นี่ค่ะ ที่เมืองริชมอนด์จึงเป็นเมืองหลวงที่เกิดจากกองกำลังพันธมิตรของอเมริกา จะมีประวัติความเป็นมาของการเกิดสงครามกลางเมืองนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแหล่งเพาะความเป็นอิสระในยุคอาณานิคม และทำหน้าที่เป็นเมืองหลวงของภาคใต้ ในช่วงสงครามกลางเมืองกว่า 5 ปีนะคะ ซึ่งกองทัพสัมพันธมิตรพยายามจะปกป้อง ในที่สุดกบฏยูเนียนก็ถอยทัพและยอมแพ้ แต่มีการเกิดสงครามมีการจุดไฟการวางเพลิง เผาเมือง โรงงานยาสูบโกดังฝ้าย แล้วก็มีการอพยพเข้ามาข้ามสะพานมาตรงนี้นะคะ เพื่อนๆคะดูรถไฟขนส่งสินค้ากำลังเคลื่อนที่ออกจากเมืองริชมอนด์นะคะ ข้ามแม่น้ำเจมส์ดูนะคะเห็นไหมคะ จะเป็นรถไฟขนส่งถ่านหินนะคะ อเมริกามีการผลิตถ่านหินเพื่อใช้ในประเทศและส่งออกค่ะ ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลที่ใช้ในการปฏิวัติอุตสาหกรรม ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า อุตสาหกรรมเหล็ก อลูมิเนียม และปูนซีเมนต์ แต่ก่อนพอร์ตริชมอนด์ก็เป็นปลายทางหลักสำหรับถ่านหิน ที่ได้รับจากโรงงานที่ท่าเรือและขนส่งไปยังเรือไอน้ำที่สถานที่อื่น
เพื่อนๆคะขบวนรถไฟยาวเหยียดยังไม่หมดเลยค่ะ ยาวมากๆเลย
หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เครื่องยนต์ไอน้ำที่ใช้เผาถ่านหินบนเรือถูกแทนที่ด้วยเครื่องยนต์น้ำมันและดีเซลที่ทันสมัยกว่า แต่อเมริกาก็ยังให้มีกำลังผลิตโรงงานไฟฟ้าถ่านหินอยู่ ถึงแม้จะลดลงบ้าง ก็ยังผลิตถ่านหินมาใช้ นอกจากจะนำไปใช้ในการผลิตไฟฟ้าแล้ว ยังส่งออกไปขายต่างประเทศด้วย สะพานขาหยั่งทางซ้ายเป็นสะพานแมนเชสเตอร์ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ส่วนข้างล่างที่เป็นตอม่อเป็นสะพานเมโย สมัยก่อนเป็นสะพานที่ใช้เป็นเส้นทางหลักของคนเดินเท้า ทางเดินม้าและการขนส่ง ส่วนทางขวาก็เป็นอีกสะพานหนึ่งที่ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ข้างล่างสะพานจะมีทางเดิน ชมทิวทัศน์สวยงามมากเลยค่ะ สะพานที่มีนักท่องเที่ยวเดินอยู่นี่คือสะพานพอตเตอร์ฟิลด์เมโมเรียล เป็นสะพานที่เชื่อมต่อจากฝั่งของเมืองไปยังสวนสาธารณะที่อยู่ตรงข้ามทางตะวันตกของเมือง มีราวบันไดใช้สำหรับวิ่ง เดินออกกำลังกาย ปั่นจักรยานและเดินป่า ซึ่งความสวยใสของแม่น้ำที่ไหลอยู่ตลอดเวลา จะรู้สึกว่ามีความเพลิดเพลิน มีความเคลื่อนไหวผ่อนคลายกับธรรมชาติ สวรรค์ของการออกกำลังกายอยู่ที่นี่ค่ะ แม่น้ำเจมส์จะไหลผ่านเมืองนี้ไปยังเมืองนอร์ฟอล์กและลงสู่ทะเล เป็นท่าเรือแรกในการอพยพของชาวอังกฤษ ตั้งชื่อตามพระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งของอังกฤษ การล่องแก่งก็เป็นกีฬาที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งของนักท่องเที่ยวที่ชอบมาที่ตรงนี้นะคะ นี่คือสาระที่เคทีนำมาฝากเพื่อนๆวันนี้ ความงามของแม่น้ำเจมส์และประวัติศาสตร์ความเป็นมา เป็นที่ประทับใจของนักท่องเที่ยวที่ได้มาพบเห็น ติดตามสาระดีๆกับเคทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ